ฉันไม่มีวันลืมรอยยิ้มเยาะเย้ยบนใบหน้าของเขาในครั้งแรก ที่เขาเดินเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของฉันมันไม่ใช่แค่รอยยิ้มธรรมดาธรรมดาแต่มันกลับเป็นรอยยิ้มที่แฝงไว้ด้วยความตัดสินเหนือกว่า และเยาะเย้ยถักถางรวมอยู่ในรอยยิ้มเดียวกันเขามองไปรอบๆย่นจมูกราวกับกำแพงกำลังทำให้เขาขุ่นเคืองห้องนั่งเล่นเล็กๆแสนสบายของฉันตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์มือสองและต้นไม้ที่ฉันดูแลมานานหลายปีกลับรู้สึกเล็กลงอย่างกระทันหันว้าวเขาหัวเราะเบาๆพลางลูบมือบนโซฟาเก่าๆของฉันฉันไม่รู้เลยว่ายังมีคนใช้ชีวิตแบบนี้อยู่คอ มันพูดเหล่านั้นบาดลึกเกินกว่าที่ฉันจะจินตนาการได้อกฉันบีบแน่นแก้มแดงก่ำและทุกความคิดที่ไม่มั่นคงเกี่ยวกับปัญหาทางการเงินก็พรั่งพรูกลับมาทันทีมันไม่ใช่แค่เรื่องอพาร์ตเมนต์ของฉันแต่มันเกี่ยวกับชีวิตของฉันการทำงานหนักของฉันและศักดิ์ศรีของฉันฉันฝืนหัวเราะพยายามซ่อนความเจ็บปวดที่คำพูดของเขาพูดออกมาแต่ภายในใจกลับมีบางอย่างมืดมนกำลังก่อตัวขึ้นประชดประชันหรือเขาคือคนที่ยืนกรานจะมาเยี่ยมฉันเขาบอกว่าอยากเห็นว่าฉันใช้ชีวิตยังไงแต่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นแค่โอกาสดูถูกฉันเท่านั้นเขานอนผลาอยู่ บนโซฟาของฉันราวกับราชาเยาะเย้ยสีที่ลอกบนผนังและพูดติดตลกว่าห้องครัวเล็กนิดเดียวนายทำอาหารในนี้ได้ยังไงเนี่ยฉันเคยเห็นตู้เสื้อผ้าใหญ่กว่านี้มาก่อน ฉันอยากจะกรีดร้องอยากโยนเขาออกไปตรงนั้นเลยแต่ฉันกลับเงียบกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือฉันบอกตัวเองว่าใจเย็นใจเย็นไว้อย่าทำให้เขาพอใจที่เห็นคุณเสียใจแต่ในขณะที่เขานั่งคุยโม้เกี่ยวกับคฤหาสน์รถหรูและชีวิตที่สมบูรณ์แบบของเขาบางอย่างในตัวฉันก็ระเบิดออกมาเห็นไหมเวลาใครทำให้คุณอับอายคุณมีสองทางเลือกคือถอยหนีจากคำพูดของพวกเขาหรือลุกขึ้น มาพิสูจน์ว่าพวกเขาคิดผิดคืนนั้นขณะที่ฉันนั่งอยู่ตรงข้ามเขาแสร้งทำเป็นยิ้มฉันก็ตัดสินใจแล้วฉันจะไม่ยอมให้เขาหัวเราะทีหลังเด็ดขาดตอนแรกฉันไม่รู้ว่าจะสู้กับคนอวดดีที่อ้างว่ามีพร้อมทุกอย่างได้ยังไงเขาวาดภาพชีวิตที่ฟุ่มเฟือยราวกับภาพวาดคฤหาสน์หลังใหญ่โตประดับประดาด้วยโคมระย้าสระว่ายน้ำไร้ขอบพื้นหินอ่อนนำเข้าเขาบรรยายทุกอย่างอย่างละเอียดจนแม้แต่ฉันเองก็ยังรู้สึกด้อยค่าเมื่อเปรียบเทียบแต่ลึกๆแล้วเสียงหา นึ่งกระซิบกับฉันว่ามันเป็นเรื่องจริงหรอวิธีที่เขาคุยโวโอ้อวดนั้นเหมือนซ้อมมาเกือบจะดูขัดเกลาเกินไปเสียด้วยซ้ำยิ่งเขาพูดมากเท่าไหร่ฉันก็ยิ่งสังเกตเห็นข้อบกพร่องในเรื่องราวของเขามากขึ้นเท่านั้นเขาบอกว่าสระว่ายน้ำของเขามีขนาดเท่าสระโอลิมปิกแต่ต่อมาก็พูดขึ้นมาว่าแทบจะวางในสวนหลังบ้านไม่ได้เลยเขาอ้างว่ามีรถ4 คันแต่ลังเลเมื่อฉันถามว่าเป็นรุ่นอะไรบางอย่างดูไม่เข้ากัน ฉันนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นพยักหน้าตามเล่นบทคนโง่แต่ในใจลึกๆแล้วฉันกำลังวางแผนอยู่ถ้าคฤหาสน์ของเขาเป็นของจริงกะ พอดีสิฉันคงทนความอับอายขายหน้าได้แต่ถ้ามันไม่ใช่โอ้ถ้ามันไม่ใช่ของจริงฉันคงเปิดโปงเขาในแบบที่เขาไม่มีวันฟื้นขึ้นมาได้คืนนั้นหลังจากที่เขาจากไปในที่สุดอพาร์ตเมนต์ของฉันก็รู้สึกอึดอัดเสียงหัวเราะของเขาก้องอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันนอนไม่หลับฉันจ้องมองเพดานกำหมัดแน่นหัวใจเต้นแรงความอับอายขายหน้านั้นทนไม่ได้แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็เช่นกันมีบางอย่างบอกฉันว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนอย่างที่เขาแสร้งทำเป็นและถ้าฉันพูดถูกฉันกำลังจะพลิกสถานการณ์ใส่เขาด้วยวิธีที่น่าพึงพอใจที่สุดเท่าที่จะเป็น ณไปได้ฉันไม่รู้เลยว่าความสงสัยของฉันจะนำฉันไปสู่ความจริงที่น่าตกตะลึงในไม่ช้า ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำลายคำโกหกของเขาเท่านั้น แต่ยังทำให้ทุกคนที่อยู่รอบๆตัวเขาตกตะลึงอีกด้วย และมันทั้งหมดเริ่มต้นด้วยการตัดสินใจเสี่ยงครั้งหนึ่งที่ฉันทำในเช้าวันรุ่งขึ้น ชื่อของฉันคืออิซาเบลล่าแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะเรียกฉันว่าเบลล่าฉันอายุ 25 เกิดในเมืองเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจเรื่องความร่ำรวยหรือของฟุ่มเฟือยที่ ซึ่งบุคลิกลักษณะสำคัญกว่าเงินทองพ่อแม่ของฉันทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กแม่เป็นครู ส่วนพ่อเป็นคนขับแท็กซี่ถึงแม้ เพราะว่าเราจะมีเงินไม่มากนัก แต่เราก็มีความซื่อตรงมีเสียงหัวเราะ และมีศักดิ์ศรีที่เงินซื้อไม่ได้ค่านิยมเหล่านี้หล่อหลอมฉัน และแม้กระทั่งตอนนี้ที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆในเมืองฉันก็ยังคงยึดมั่นในค่านิยมเหล่านั้นด้วยความภาคภูมิใจ อพาร์ตเมนต์ของฉันอาจดูไม่น่าสนใจสำหรับคนนอก แต่สำหรับฉันแล้วมันคือบ้านทุกมุมล้วนบอกเล่าเรื่องราวของความพยายามโซฟา ของที่เจอในร้านขายของมือสองที่ฉันเอามาหุ้มเบาะใหม่เองในวันหยุด ดูสัปดาห์ที่แทบจะไม่มีเงินซื้อของกินชั้นหนังสืออัดแน่นไปด้วยนิยายหูพับที่ฉันสะสมมาตั้งแต่สมัยมัธยม แม้แต่แก้วกาแฟที่ไม่เข้าชุดกันในครัว ก็ยังเต็มไปด้วยความทรงจำของการนัดดื่มกาแฟกับเพื่อนๆที่คอยอยู่เคียงข้างฉันในยามที่ฉันหมดตัวและลำบาก มันอาจจะไม่เป็นประกายราวกับพระราชวัง แต่มันคือของฉันมันคือผลลัพธ์จากการทำงานหลายปีค่ำคืนอันยาวนานในงานการตลาด และการเสียสละที่ฉันทำเพื่อให้ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แต่แล้วในเย็นวันเดียวเดเร็กก็พยายามจะลอกคราบความภาคภูมิใจทั้งหมดนั้นออกไปเขาทำให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของฉันรู้สึกเหมือนกรงขังเขาเยาะเย้ยสีที่ลอกบนผนังของฉันขนาดของห้องครัวของฉันแม้แต่ ต้นไม้ที่ฉันดูแลอย่างทนุถนอมสำหรับเขาการใช้ชีวิตแบบหรูหราอย่างเดียวนั้น ไม่เพียงพอเขาต้องลดทอนคุณค่าของฉันลง เพื่อให้รู้สึกสูงขึ้น ความจริงก็คือเดเร็กมักจะแสดงท่าทีเย่อหยิ่งแบบนั้นมาตลอด เราพบกันผ่านเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งตอนแรกเขาดูมั่นใจ และมีเสน่ห์ด้วยซ้ำเขารู้วิธีทำให้คนอื่นหัวเราะรู้วิธีดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างทุกคนดูหลงใหลในตัวเขาต่างจดจ่ออยู่กับเรื่องราวความร่ำรวย และความหรูหราไม่รู้จบของเขาไม่ว่าจะเป็นวันหยุดพักผ่อนสุดหรูรถยนต์หรู และแน่นอนคฤหาสน์หลังใหญ่ของเขา ยอมรับว่าความ อยากรู้อยากเห็นเข้าครอบงำฉัน ฉันอยากรู้ว่าเขาพิเศษจริงอย่างที่เขาอ้างหรือเปล่า และเมื่อเขาเริ่มชวนฉันออกเดทฉันก็ตกลงเดทของเรานั้นฟุ่มเฟือยสุดๆทั้งร้านอาหารบนดาดฟ้าบาร์แชมเปญหรือรถพร้อมคนขับเขามักจะทำให้คนทั้งโลกมองว่าเขาใจกว้าง และมีอำนาจเขายืนยันที่จะจ่ายทุกอย่างแต่ก็มีน้ำเสียงเย่อหยิ่งแฝงอยู่เสมอราวกับว่าเขากำลังจดบันทึกคืนหนึ่งตอนที่ฉันเสนอจะหารบิลเขายิ้มเยาะแล้วพูดว่าเบลล่าที่รักเก็บเงินไว้เธอต้องใช้มันจ่ายค่าเช่าในกล่องเล็กๆที่เธอเรียกว่าอพาร์ตเมนต์ฉันหัวเราะออกมาในตอน นั้นแต่ภายในใจคำพูดเหล่านั้นมันเจ็บแปลบลึกและเมื่อเขามาเยี่ยมบ้านฉัน และเยาะเย้ยฉันอย่างตรงไปตรงมาบางอย่างในตัวฉันก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเช้าวันรุ่งขึ้นฉันสลัดความรู้สึกที่ว่าเดเร็กโอดอทอะไรบางอย่างออกมาไม่ได้เลยสำหรับคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าของคฤหาสน์เขาไม่เคยชวนฉันหรือใครก็ตามไปดูเลยเขามีข้ออ้างตลอดทั้งเรื่องรีโนเวทงานส่วนตัวโอเบลล่ายังไม่พร้อมรับแขกหลบเลี่ยงตลอดเวลาแล้วฉันก็นึกขึ้นได้ว่าวิธีโอ้อวด ของเขามักจะดูซ้อมๆเกินไปหน่อยเรียบเรียงเกินไปหน่อยคำบรรยายคฤหาสน์ของเขาฟังดูเหมือนของที่ดึงมาจากนิตยสารแม้กระทั่งบางครั้งเขาก็แย้งตัวเองด้วยซ้ำบอกว่าสระว่ายน้ำของเขาขนาดเท่าโอลิมปิกแล้วทีหลังก็อ้างว่ามันแทบจะวางในสนามไม่ได้เลยแล้วมันยังไงกัน เช้าวันนั้นขณะที่กำลังจิบกาแฟจากแก้วบินใบหนึ่งฉันก็ตัดสินใจฉันจะไม่อยู่กับความสงสัยนี้อีกต่อไปฉันต้องรู้ความจริงเกี่ยวกับเดเร็กเขาเป็นชายผู้มั่งคั่งที่ชีวิตหรูหราโอ่อ่ากว่าฉันจริงๆหรือว่าเป็นแค่ภาพลวงตาถ้ามันกลายเป็นเรื่องจริงก็ ช่างมันเถอะฉันคงยอมรับว่าโลกของเรามันต่างกัน แต่ถ้ามันไม่ใช่เดเร็กก็คงจะต้องเผชิญกับความอัปยศที่เลวร้ายยิ่งกว่าอะไรที่เขาเคยทำให้ฉันเสียอีกและก้าวแรกสู่การเปิดเผยความจริงนั้นคืออะไรถามคำถามที่เขาไม่คิดว่าฉันจะกล้าถามฉันเริ่มสืบสวนอย่างเงียบๆฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถเผชิญหน้ากับเดเร็กตรงๆได้ยังไม่ใช่ตอนนี้ผู้ชายอย่างเขาชอบทำตัวเย่อหยิ่งและถ้าฉันกล่าวหาเขาโดยไม่มีหลักฐานเขาก็จะแค่บิดเบือนความจริงทำให้ฉันดูอิจฉาหรือขมขื่นไม่สิฉันต้องฉลาดกว่านี้ฉันต้องการให้เขาบอกความจริงกับฉันแบบเปิด เผยฉันจึงเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์ในบทสนทนาของเรา เย็นวันหนึ่งขณะรับประทานอาหารค่ำที่ร้านอาหารอิตาเลียนหรูที่เขายืนยันฉันโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วยิ้มหวานเดเร็กเธอพูดถึงคฤหาสน์ของเธอตลอดแต่ไม่เคยให้ฉันดูรูปเลยฉันอยากเห็นมันสักครั้งมั่นใจว่ามันต้องสวยแน่ๆส้อมของเขาหยุดอยู่ที่ปากครึ่งหนึ่งชั่วพริบตาเดียวฉันเห็นบางอย่างแวบผ่านใบหน้าของเขาลังเลบ้างหรือแม้แต่ตกใจบ้างแต่แล้วเขาก็ฝืนหัวเราะออกมาโอ้เบลล่าเธอรู้จักฉันดีฉันถ่ายรูปไม่เก่งเลยอีกอย่างตอนนี้ที่นี่กำลังปรับปรุงอยู่ยังไม่อยู่ไอณสภาพที่น่าอวดเท่าไหร่ปรับปรุงใหม่อีกแล้วข้ออ้างเดิมๆฉันพยักหน้าแสร้งทำเป็นเชื่อเขาแต่ภายในใจกลับยิ่งสงสัยหนักขึ้นปลายสัปดาห์นั้นฉันลองอีกครั้งคราวนี้ฉันพูดขึ้นมาแบบสบายๆระหว่างขับรถคุณมารับฉันตลอดแต่ฉันไม่เคยไปบ้านคุณเลยทำไมเราไม่ไปกินข้าวเย็นที่นั่นบ้างล่ะฉันทำอาหารได้ด้วยเขากำพวงมาลัยแน่นขึ้นกัดฟันแน่นก่อนจะฝืนยิ้มอีกครั้งเบลล่าบ้านฉันซับซ้อนนะมีตารางงานพนักงานมีตารางงานซ่อมบำรุง แค่มาหาคุณง่ายกว่า ตอนนั้นฉันไม่ได้กดดันอะไรต่อแต่ใจฉันเต้นแรงเจ้าของบ้านตัวจริงจะไม่หาข้อแก้ตัวแบบนั้นเจ้าของคฤหาสน์ตัวจริงคงจะกระตือรือร้นเพื่ออวดมันแต่เดเร็กกลับหลีกเลี่ยงมันเหมือนโรคระบาดตอนนั้นเองที่ผมเริ่มรวบรวมข้อมูลด้วยตัวเองผมจำได้ว่าเขาชอบโอ้อวดอยู่เสมอว่าอาศัยอยู่ในย่านที่หรูหราที่สุดในเมืองผมเลยลองหาข้อมูลดูผมค้นดูข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ค้นหารายการอสังหาริมทรัพย์แม้กระทั่งเลื่อนดูแท็กในโซเชียลมีเดียของย่านที่เขาอ้างว่าอาศัยอยู่ผมคิดว่าถ้าเดเร็กเป็นเจ้าของคฤหาสน์จริงๆใครสัก คนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือแขกในงานปาร์ตี้คงโพสต์เกี่ยวกับคฤหาสน์นั้นไปแล้วแต่กลับไม่มีอะไรเลยไม่มีร่องรอยของเดเร็กไม่มีร่องรอยของคฤหาสน์หลังใดที่ตรงกับคำบรรยายอันยิ่งใหญ่ของเขาราวกับว่าที่ดินของเขาไม่มีอยู่จริงแล้วฉันก็ตัดสินใจลองทดสอบเขาตรงๆมากขึ้นคืนหนึ่งตอนที่เราออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆฉันพูดแบบชิวๆว่าโอ้เดเร็กสุดสัปดาห์นี้พวกเราไปเที่ยวบ้านนายกันไหม นายโปรโมทมาหลายเดือนแล้วนะโต๊ะเงียบไปครู่หนึ่งดวงตาของเพื่อนๆสว่างขึ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นแต่ใบหน้าของเดเร็กกลับซีดเผือ แต่เขารีบปิดปากหัวเราะเบาๆแต่เสียงหัวเราะของเขากลับว่างเปล่าอ้ออยากไปนะแต่ตอนนี้บ้านไม่ว่างแล้วไว้คราวหน้าก็ได้การที่เพื่อนๆของเขาสบตากันทำให้ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้เป็นคนเดียวที่เริ่มจะสงสัยเขาคืนนั้นหลังจากที่ทุกคนออกไปแล้วเดเร็กก็เข้ามาหาฉันจนมุมเขาหรี่ตาลงเสียงของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามต่ำเบลล่าทำไมเธอถึงหมกมุ่นอยู่กับการเห็นที่ของฉันนักนะแค่คำพูดของฉันยังไม่เพียงพอสำหรับเธออีกเหรือหัวใจฉันเต้นแรงแต่ฉันสบตาเขาอย่างใจเย็นแน่นอนเดเร็กฉันแค่สงสัยคุณทำให้มันฟังดูน่าทื่อ งมมากเขาจ้องมองฉันอยู่ครู่หนึ่งราวกับพยายามหาคำตอบว่าฉันจับได้เขาหรือเปล่าจากนั้นเขาก็ฝืนยิ้มและจูบหน้าผากฉันแต่ฉันสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดในกายเขาตอนนั้นเองที่ฉันรู้แน่ชัดว่าเดเร็กกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ยิ่งเขาพยายามปกปิดมากเท่าไหร่ฉันก็ยิ่งมุ่งมั่นที่จะเปิดเผยเขามากขึ้นเท่านั้นเพราะสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือฉันก้าวล้ำหน้าไปหนึ่งก้าวแล้วฉันมีแผนที่จะตามเขาไปเปิดเผยความจริงด้วยตาตัวเองและโอกาสก็มา หาถึงเร็วกว่าที่ฉันคาดไว้โอกาสมาถึงในคืนวันศุกร์เดเร็กพาฉันไปทานอาหารเย็นอีกครั้งคราวนี้ที่เล้าบนดาดฟ้าซึ่งเขาสั่งไว้ที่แพงที่สุดในเมนูโดยไม่ลังเลเลยเขาประทับใจกับความสนใจที่ได้รับจากพนักงานเสิร์ฟเมื่อเขาทำบัตรแพลทินัมหล่นลงบนโต๊ะราวกับว่าความแวววาวของบัตรเป็นเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จของเขาเพียงอย่างเดียวตอนเราจากไป เขาบอกฉันว่ามีการประชุมสำคัญต้องเข้าร่วมก่อนกลับบ้านนั่นเป็นโอกาสของฉันฉันรีบขึ้นรถแท็กซี่และบอกคนขับให้ขับตามรถไปอย่างเงียบๆมือฉันเปียกเหงื่อหัวใจเต้นแอ โรงจนกลัวว่าคนขับจะได้ยินฉันรู้ว่านี่เป็นการประมาทแต่ความกระหายในความจริงนั้นรุนแรงกว่าความกลัวเราขับรถวงเวียนไปตามถนนในเมืองเกือบ20 นาทีในที่สุดรถของเดเร็กก็มาถึงย่านหนึ่งแต่มันไม่ใช่ชุมชนหรูหรามีรั้วรอบขอบชิดอย่างที่เขาเคยโอ้อวดมาตลอดไม่มีสนามหญ้ากว้างใหญ่ไม่มีประตูเหล็กไม่มีคฤหาสน์ที่มีโคมระย้าส่องประกายผ่านหน้าต่างบานใหญ่แต่กลับเป็นบ้านทาวน์เฮาส์เรียบง่ายเรียงเป็นแถวเรียบง่ายและเหมือนกันทุกประการฉันเอนตัวไปข้างหน้าและหรี่ตาผ่านหน้าต่างนี่มันไม่ถูกต้องเลยเดเร็กจอดรถไว้ข้างนอกหนึ่ง ในยูนิตมองไปรอบๆอย่างกังวลจากนั้นก็รีบเข้าไปข้างในราวกับว่าเขาไม่ต้องการให้ใครเห็นฉันรู้สึกถึงอะดรีนาลีนพุ่งพล่านนี่มันคฤหาสน์ของเขาเหรอทาวน์เฮาส์สองห้องนอนที่เบียดกันเข้ามาแบบเดียวกันเนี่ยนะคนขับเหลือบมองฉันผ่านกระจกมองหลังอยากให้ฉันจอดตรงนี้เหรอฉันส่ายหัวอย่างรวดเร็วไม่ไปต่อเธอช้าลงหน่อยขณะที่เราเดินผ่านไปฉันมองเห็นอะไรได้อย่างชัดเจนสีลอกระเบียงรกไม่มีร่องรอยของความร่ำรวยหรือความโอ้อาใดๆความสงสัยของฉันได้รับการยืนยันแล้วคฤหาสน์ของเดเร็กไม่มีอยู่จริงอาณาจักรแห่งความหอรอ อูราของเขาเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ฉันไม่สามารถพึ่งพาสิ่งที่เห็นจากภายนอกได้ฉันต้องการหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้บางอย่างที่ฉันถือไว้ในมือได้ ดังนั้นฉันจึงเริ่มวางแผนดำเนินการต่อไป วันต่อมาฉันก็ทำตัวปกติเวลาอยู่กับเดเร็กหัวเราะกับเรื่องราวของเขาแกล้งทำเป็นว่าตาฝาดเพราะคำโกหกของเขาแต่ในใจลึกๆแล้วฉันก็เริ่มขุดคุยลึกลงไปอีก ฉันถามคำถามแบบสบายๆกับเพื่อนๆของเราแกล้งทำเป็นสายซื่อเดเร็กเคยชวนพวกเธอมาบ้านไหมเค หาชอบบอกว่าบ้านเขาสวยแต่ฉันไม่เคยเห็นเลย คำตอบของพวกเขาบ่งบอกอะไรบางอย่างคนส่วนใหญ่ส่ายหัวเปล่าไม่เคยไปที่นั่นเลยหนึ่งในนั้นถึงกับยอมรับว่าพูดจริงๆนะฉันว่ามันแปลกเขาพูดถึงมันบ่อยมากแต่ไม่มีใครเคยเข้าไปข้างในเลยรอยร้าวในภาพลักษณ์อันสมบูรณ์แบบของเดเร็กกำลังขยายกว้างขึ้น ฉันรู้ว่ามันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่ทุกคนจะเริ่มตั้งคำถามกับเขาแต่ฉันไม่อยากรอฉันอยากเป็นคนที่ดึงพรมออกจากใต้ร่างของเขาเย็นวันหนึ่งขณะที่เดเร็กกำลังอาบน้ำอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของฉันฉันแอบดูโทรศัพท์ของเขาฉันไม่ได้ภูมิใจกับมันเลยแต่ความอย หากรู้อยากเห็นของฉันมีมากกว่าความรู้สึกผิดข้อความของเขาบอกฉันทุกอย่างเขาคุยเรื่องค่าเช่าบิลค้างชำระแม้แต่ข้อความจากเจ้าของบ้านที่เตือนเขาว่าการสูบบุหรี่บนระเบียงนั้นผิดกฎเจ้าของบ้านไม่ใช่ผู้จัดการอสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่ผู้ช่วยส่วนตัวเจ้าของบ้านหัวใจฉันเต้นแรงตอนถ่ายรูปข้อความนี่มันสุดยอดไปเลยแต่ฉันยังไม่พอใจฉันต้องการหลักฐานที่มองเห็นได้บางอย่างที่จะไม่เหลือข้อแก้ตัวใดๆสุดสัปดาห์ถัดมา ตอนที่เดเร็กบอกฉันว่าเขาต้องบินไปทำงานฉันก็รู้เลยว่ามันเป็นเรื่องโกหกแทนที่จะนั่งรออยู่เฉยๆฉันกล ฮับตรงดิ่งไปที่ทาวน์เฮาส์หลังนั้นทันทีฉันเดินตรงไปที่ประตูหัวใจเต้นแรงจนแทบหยุดเต้นแล้วพอเพื่อนบ้านพาหมาของเขาออกมานอกบ้านฉันก็คว้าโอกาสนั้นไว้ขอโทษนะคะฉันพูดอย่างอ่อนหวานพลางชี้ไปที่ห้องของเดเร็กเดเร็กเพื่อนฉันอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะเพื่อนบ้านหัวเราะอ้อหมายถึงคนที่แสร้งทำเป็นรวยหน้าหรือใช่เขาเช่าบ้านอยู่แถวนั้นคุยโม้เรื่องคฤหาสน์อยู่เรื่อยอย่าไปเชื่อมันเลยขากรรไกรฉันแทบหลุดคำพูดธรรมดาธรรมดาของเพื่อนบ้านยืนยันทุกสิ่งที่ฉันสงสัยเดเร็กไม่ได้แค่โกหกฉันเขากำลังโกหกทุกคน และในตอนนั้นเองชา อันก็ตระหนักได้ว่าฉันไม่ได้แค่เก็บความลับไว้ฉันกำลังถืออาวุธอยู่คำถามเดียวก็คือฉันจะใช้มันอย่างไรเป็นเวลาหลายวันที่ฉันหยุดคิดคำพูดของเพื่อนบ้านคนนั้นในหัวไม่ได้เลยไอ้คนที่แกล้งทำเป็นรวยมันแทบจะน่าขันที่เดเร็กแสดงออกถึงตัวเองราวกับเป็นกษัตริย์ผู้ไร้ซึ่งการแตะต้องขณะที่อาศัยอยู่ในบ้านเช่าแต่สำหรับฉันแล้วเสียงหัวเราะนั้นไม่เพียงพอเขาทำให้ฉันอับอายขายหน้าเยาะเย้ยบ้านของฉันและทำให้ฉันรู้สึกต่ำต้อยไหม นะฉันต้องการให้เขารู้สึกแบบเดียวกับที่ฉันรู้สึกมากกว่า10 เท่าแต่ยังไงล่ะ เดเร็กฉลาดหลักแหลมระมัดระวังรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองอยู่เสมอเขาโอบล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่เสพเสน่ห์ของเขาและไม่เคยตั้งคำถามกับเรื่องราวของเขาเลยถ้าฉันเปิดโปงเขาอย่างตรงไปตรงมาเกินไปเขาจะบิดเบือนเรื่องราวเรียกฉันว่าขมขื่นหรืออิจฉาหรืออาจถึงขั้นปฏิเสธทุกอย่างไม่เลยฉันต้องการแผนการที่จะทำลายเขาจากภายในสู่ภายนอกแผนการที่ปฏิเสธไม่ได้จนบ้านไพ่ของเขาพังทลายลงต่อหน้าทุกคน โอกาสอันยอดเยี่ยมมาถึงในงานเลี้ยงสังสรรค์ของเพื่อนเราคนหนึ่งเดเร็กชอบจัดทริปไปเป็นกลุ่มๆตามร้านอาหารบาร์เล้าหรือที่ไหนก็ได้ที่คนทั่วไปจะได้อวดความร่ำรวยของตัวเองคืนนั้นขณะจิบค็อกเทลเขาก็กลับมาอวดโฉมอีกครั้งเมื่อคืนเชฟผมทำริซอตโต้ทรัฟเฟิลได้อร่อยสุดยอดเลยเขาพูดเสียงดังเพื่อให้แน่ใจว่าทั้งโต๊ะได้ยินพวกคุณจริงหรือต้องแวะมาที่คฤหาสน์เร็วๆนี้แค่ห้องเก็บไวน์ก็ทำให้คุณทึ่งแล้ว ฉันจิบเครื่องดื่มพลางซ่อนรอยยิ้มไว้นั่นแหละคือจังหวะเปิดที่ฉันต้องการพอดีฉันโน้มตัวไปข้างหน้าอย่างใสซื่อนั้นเราจัดกันสุดสัปดาห์หน้าเลยไห มาละมื้อเย็นที่บ้านคุณคุณพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากฉันคิดว่าเราทุกคนคงอยากเห็นเหมือนกันโต๊ะระเบิดด้วยความตื่นเต้นใช่ในที่สุดถึงเวลาแล้วเดเร็กเพื่อนๆของเขาแทบจะตื่นเต้นจนแทบหยุดหายใจแต่ใบหน้าของเดเร็กกลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปรอยยิ้มของเขาเริ่มสั่นคลอน และชั่วขณะหนึ่งฉันคิดว่าเขาคงสำลักความเย่อหยิ่งของตัวเองเขาพูดตะกุกตะกักสุดสัปดาห์หน้าอาจจะยากหน่อยสระว่ายน้ำกำลังปรับปรุงแล้วก็ฉันตัดบทเขาอย่างอ่อนหวานเอาเถอะน่าเราไม่ได้ต้องการสระว่ายน้ำหรอกเราแค่อยากดู คฤหาสน์อันโด่งดังของคุณเท่านั้นเองฉันจะช่วยทำอาหารให้ด้วยคนอื่นๆหัวเราะและโห่ร้องเห็นด้วยเดเร็กถูกต้อนจนมุมท่ามกลางสายตาจ้องมองเขาไม่อาจถอยกลับได้โดยไม่แสดงสีหน้าสงสัยกรามของเขาเกร็งขึ้นและในที่สุดเขาก็ฝืนยิ้มออกมาเอาละวันเสาร์หน้ามื้อเย็นที่บ้านฉันโต๊ะปรบมือพลางวางแผนกันเรียบร้อยแล้วฉันนั่งลงซ่อนความรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจไว้ในใจเขาเพิ่งเดินตรงเข้ามาในกับดักของฉันตลอดสัปดาห์นี้เดเร็กพยายามมด นิ้นรนหาทางออกเขาส่งข้อความมาแก้ตัวให้ฉันทั้งปัญหาท่อประปา พนักงานลาพักร้อนปัญหาไฟฟ้าฉันตอบเขาไปอย่างร่าเริงเตือนเขาว่าทุกคนตื่นเต้นฉันรู้ว่าเขากำลังตื่นตระหนกและฉันก็รักทุกวินาทีที่เจอเรื่องแบบนี้ในที่สุดวันเสาร์ก็มาถึงวันแห่งการชำระบัญชีฉันแต่งตัวเรียบๆไม่อยากเปิดเผยความคาดหวังแต่หัวใจฉันกลับเต้นแรงด้วยอะดรีนาลีนกลุ่มเพื่อนของเรามารวมตัวกันที่จุดนัดพบตื่นเต้นกับคฤหาสน์หลังใหญ่ที่พวกเขากำลังจะไปดูเดเร็กมาถึงช้ากว่ากำหนดดูตึงเครียดผิดปกติเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากแม้ลมเย็นๆยามเย็นจะพัดมาขอโทษนะทุกคนเขาพูดอย่างรวดเร็วเกลี่ย ยนแผนคืนนี้ไปร้านอาหารกันเถอะบ้านฉันยังไม่พร้อมความผิดหวังปรากฏบนใบหน้าของทุกคนอย่างเห็นได้ชัดแต่ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้เขาหนีไปฉันเอียงคอแซงทำเป็นไร้เดียงสาแต่เดเร็กคุณสัญญาแล้วนะเราทุกคนมาที่นี่ก็เพื่อเรื่องนั้นอย่าบอกนะว่าคฤหาสน์หลังนั้นไม่มีอยู่จริงตรงเงียบลงสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เขาใบหน้าของเขาแดงก่ำเขาหัวเราะเสียงดังแน่นอนสิมันเป็นเรื่องจริงอย่ามาไร้สาระนั้นไปกันเถิดฉันพูดอย่างใจเย็นและสบตากับเขาความตึงเครียดพุ่งพล่านเขาไม่มีทางออกเขาต้องยอมรับคำโกหกเดี๋ยวนี้ไม่ งั้นก็ต้องพาเราไปที่บ้านทาวน์เฮาส์โทรมๆนั่นแล้วเปิดเผยตัวเองและสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้เลือดของฉันสูบฉีดด้วยความพึงพอใจความเงียบสงัดที่โต๊ะอาหารนั้นหนักอึ้งราวกับทุกคนกำลังกลั้นหายใจรอคอยการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของเดเร็กสายตาของเขามองจากหน้าหนึ่งไปอีกหน้าหนึ่งมองหาทางหนีแต่ก็ไม่มีเขาถูกกักขังด้วยความเย่อหยิ่งของตัวเองถูกต้อนจนมุมด้วยคำโกหกที่เขาพูดมาหลายเดือนในที่สุดเขาก็ฝืนหัวเราะออกมาแม้จะฟังดูไร้สาระก็ตามก็ได้ถ้าทุกคนยืนกรานไปกันเถอะแต่อย่าหาว่าฉันไม่ได้เตือนนะตอนนี้มา ในยุ่งเหยิงไปหมดเพื่อนๆของเราส่งเสียงเชียร์กันอย่างกึกก้องไม่รู้เลยว่าพายุกำลังก่อตัวอยู่ใต้หน้ากากของเขาแต่ฉันรู้ดีฉันเห็นกรามของเขากระตุกท่าทางกำมือแน่นเดเร็กไม่ได้พาเราไปที่คฤหาสน์เขากำลังพาเราตรงไปยังความอับอายของเขาต่างหากพวกเราทุกคนต่างพากันขึ้นรถตามรถคันหรูของเขาที่ขับผ่านเมืองไป 2-3 นาทีแรกเต็มไปด้วยความตื่นเต้นทุกคนต่างตื่นเต้นกับความอลังการของบ้านหลังนี้จินตนาการถึงสนามคมระยะห้อง เก็บไว้และน้ำพุฉันนั่งเงียบๆอยู่ที่เบาะหลังริมฝีปากยกยิ้มจางๆฉันรู้ความจริงอยู่แล้วแต่อีกไม่นานพวกเขาก็จะรู้เช่นกันยิ่งใกล้เข้าไปเท่าไหร่รถก็ยิ่งเงียบลงเท่านั้นย่านที่เราขับผ่านไม่ได้มีคฤหาสน์หรือบ้านเรือนที่มีรั้วล้อมรอบแต่ถนนกลับแคบลงบ้านเรือนเล็กลงความสับสนแพร่กระจายไปในกลุ่มของเราเดเร็กคุณแน่ใจนะว่านี่คือทางที่ถูกต้องเพื่อนคนหนึ่งถามขณะมองออกไปนอกหน้าต่างเดเร็กพึมพำอะไรบางอย่างเบาๆข้อนิ้วขาวซีดบนพวงมาลัยในที่สุดเขาก็ขับรถเข้าไปในบ้านแถวเล็กๆแถวเดิมที นะฉันเคยตามเขามาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนทุกคนจ้องมองกันเงียบงันด้วยความตกตะลึงไม่มีสนามหญ้ากว้างใหญ่ไม่มีประตูสูงตระหง่านมีเพียงสีที่ลอกรอดระเบียงรกและคฤหาสน์ของเดเร็กที่อยู่ระหว่างสองยูนิตที่เหมือนกันอย่างแนบแน่นหัวใจของฉันเต้นแรงด้วยความพึงพอใจนี่มันใช่เลยฉันคิดว่านี่คือช่วงเวลาเดเร็กปีนลงจากรถหน้าซีดเผือดเอาล่ะพวกเรามาถึงแล้วเขาพูดพยายามทำเสียงสบายๆที่นี่กำลังปรับปรุงอยู่อย่าคาดหวังอะไรมากเพื่อนของเราต่างมองตาค้างคนหนึ่งกระซิบว่านี่เหรอฉันตัดสินใจบิดมีดยิ้มหวาน แล้วพูดว่าอ้อแต่เดเร็กคุณเล่าเรื่องพื้นหินอ่อนสระว่ายน้ำ infinity แล้วก็ห้องเก็บไวน์ขนาดมหึมานั่นให้เราฟังหน่อยสิฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นกลุ่มคนหัวเราะกันอย่างประหม่าบางคนถึงกับหัวเราะแห้งๆออกมาใบหน้าของเดเร็กแดงก่ำฉันพูดเกินจริงไปนะโอเคแล้วไงไม่สำคัญว่าฉันจะอยู่ที่ไหนสิ่งสำคัญคือฉันเป็นใครแต่ความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆของเราหัวเราะกันลั่นไม่ใช่เสียงหัวเราะแบบที่แบ่งปันกับใครแต่เป็นเสียงหัวเราะแบบโหดร้ายที่คุณแสดงออกที่บางคอนอพื้นหินอ่อนเหรอข้างในนี้ เพื่อนคนหนึ่งพูดเยาะเย้ยพลางชี้ไปที่ทางเดินที่แตกร้าว สระว่ายน้ำ infinity เหรออาจจะอยู่ในอ่างอาบน้ำก็ได้อีกคนแซวมือของเดเร็กสั่นเทาขณะคลำหากุญแจพอแล้วคุณไม่เข้าใจหรอกฉันไม่อยากให้คุณมาตัดสินฉันฉันก้าวเข้าไปใกล้เสียงของฉันสงบแต่หนักแน่นตัดสินคุณเหรอ เดเร็กคุณเยาะเย้ยฉันเรื่องอพาร์ตเมนต์ของฉันคุณทำให้ฉันรู้สึกต่ำต้อยไร้ค่าแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณกลับใช้ชีวิตอยู่กับคำโกหกคุณไม่มีคฤหาสน์ คุณไม่ได้เป็นเจ้าของที่นี่ด้วยซ้ำคุณเช่ามันอยู่เสียงอุทานดังขึ้นเพื่อนของเราคนหนึ่งถามว่าเดี๋ยวนะจริงเหรอ ความเงียบงันของเดเร็กคือคำตอบไหลของเขาทรุดลงภาพลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นอย่างประณีตพังทลายลงเป็นผงธุลีตรงหน้าเราฉันยกโทรศัพท์ขึ้นโชว์ภาพหน้าจอข้อความของเจ้าของบ้านเขานี่ไงหลักฐานเธอแกล้งทำเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองแค่จะเหยียบคนอื่นแต่คืนนี้เดเร็กหน้ากากหลุดแล้วกลุ่มคนแตกตื่นบางคนหัวเราะบางคนส่ายหัวด้วยความไม่อยากจะเชื่อเดเร็กพยายามแก้ต่างให้ตัวเองแต่คำพูดของเขากลับจมลงใต้เสียงแห่งความอับอายฉันยืนตัวตรงรู้สึกเบาสบายกว่าที่เคยเป็นมาหลายสัปดาห์เป็นครั้งแรกที่ฉันไม่ใช่คนทอ นี่ถูกเยาะเย้ยแต่เดเร็กต่างหากที่ถูกเยาะเย้ยยิ่งเขาดิ้นรนมากเท่าไหร่อาณาจักรแห่งคำโกหกของเขาก็ยิ่งพังทลายลงเท่านั้นแต่ฉันยังทำไม่เสร็จการแก้แค้นของฉันยังไม่สมบูรณ์จนกว่าฉันจะลงมือโจมตีครั้งสุดท้ายและเชื่อฉันเถิดมันจะแสบมาก 2-3 สัปดาห์ถัดมามีแต่เสียงกระซิบกระซาบข่าวลือและสายตาเย็นชาจ้องมาที่เดเมียนหน้ากากอันสมบูรณ์แบบของเขาแตกร้าวจนซ่อมไม่ได้เสน่ห์หรือโคโลนราคาแพงแค่ไหนก็ไม่สามารถยึดมันกลับคืนมาได้เขาเลิกโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเลิกเดินอวดโฉมในเมืองด้วยความมั่นใจจอมปลอมและในที่ส ดูฉันก็ได้ยินว่าเขาย้ายออกไปอยู่กับพ่อแม่อีกครั้งชายผู้เคยเยาะเย้ยอพาร์ตเมนต์เล็กๆของฉันยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ได้เลยถ้าไม่มีคำโกหกมาพยุงเขาไว้ส่วนฉันละ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไปราวกับเทพนิยายในทันทีแต่มันเปลี่ยนแปลงไปในแง่มุมที่สำคัญที่สุดอพาร์ตเมนต์ของฉันยังเล็กอยู่แต่ฉันไม่มองว่ามันน่าอายอีกต่อไปเสียงอีดอาดของพื้นไม้มุมอับๆทุกมุมเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่เข้าชุดกันทุกชิ้นล้วนบอกเล่าเรื่องราวความขยันหมั่นเพียรและอิสรภาพของฉันที่แห่งนี้ไม่ได้มีแค่ผนังสี่ด้านกับหลังคาแต่มันคือเครื่อง พิสูจน์ว่าฉันสร้างสิ่งที่เป็นจริงได้โดยไม่ต้องหลอกลวงใครเย็นวันหนึ่งฉันนั่งจิบชาริมหน้าต่างพลางมองเมืองเบื้องล่างที่พลุกพล่านฉันเผลอยิ้มออกมาฉันนึกถึงคืนแรกที่เดเมียนเยาะเย้ยฉันว่าฉันรู้สึกอับอายและต่ำต้อยเพียงใดหากฉันย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองในเวอร์ชันนั้นได้อดทนไว้เธอเข้มแข็งกว่าที่คิดไว้แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไปและเธอจะเป็นฝ่ายที่กุมความจริงเอาไว้มันไม่ใช่เรื่องการแก้แค้นอีกต่อไปแต่มันคือการทวงคืนอำนาจของฉันคืนมาเป็นเวลานานที่ฉันปล่อยให้คำตัดสินของคนอื่นมากำหนดว่าฉันรู้สึกอย่างไรกับตัวเองคำดูถูกของเดเมียนอาจทำลายฉันจนแหลกสลายแต่กลับกลายเป็นจุดไฟขึ้นมาการเปิดโปงเขาไม่ใช่แค่การแก้แค้นแต่มันเป็นการเตือนใจตัวเองว่าคำโกหกไม่มีทางบดบังความจริงใจได้และตอนนี้ฉันนำบทเรียนนั้นติดตัวฉันทุกวันคืนหนึ่งเพื่อนร่วมงาน2-3 คนชวนฉันไปทานอาหารเย็นที่บ้านระหว่างที่พวกเราหัวเราะและส่งพาสต้าโฮมเมดให้กันฉันสังเกตเห็นว่าบรรยากาศที่นี่แตกต่างจากโลกของเดเมียนมากไม่มีการเสแสร้งไม่มีการ เล่นสนุกตื้นๆมีแต่ความอบอุ่นและความสัมพันธ์ที่จริงใจตอนนั้นฉันตระหนักได้ว่าความหรูหราไม่ได้หมายถึงโคมระย้าหรือพื้นหินอ่อนแต่มันคือการได้นั่งล้อมวงกันที่โต๊ะอาหารที่คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริงและยังรู้สึกมีคุณค่าและในที่สุดฉันก็ได้สัมผัสมันเดเมียนอาจสูญเสียอาณาจักรจอมปลอมของเขาไปแต่ฉันได้รับสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั่นคือความสงบสุขความสงบสุขที่รู้ว่าฉันไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากใครเพื่อจะรู้สึกมีค่าความสงบสุขที่รู้ว่าเมื่อมีคนเข้ามาในชีวิตพวกเขาจะได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของฉันไม่ใช่ภาพลวงตาอันประณีต ความจริงแบบนั้นมีค่ามหาศาลและไม่มีคฤหาสน์หลังใดจะเทียบเคียงได้ ดังนั้นหากคุณกำลังดูรายการนี้อยู่และเคยถูกเยาะเย้ยในสิ่งที่ไม่มีไม่ว่าจะเป็นบ้านเสื้อผ้าหรือแม้แต่ความฝันจงจำไว้ว่าคนที่เยาะเย้ยมักซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้อย่าปล่อยให้คำพูดตื้นๆของพวกเขามาทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของตัวเอง สิ่งที่คุณสร้างขึ้นอย่างซื่อสัตย์แม้จะเป็นเพียงเล็กน้อยก็จะยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่คนอื่นเสแสร้งเสมอ และเมื่อเรื่องราวของผมกำลังจะจบลงผมอยากฝากสิ่งนี้ไว้ให้คุณจงภูมิใจในเส้นทางของ คุณไม่ว่ามันจะดูเรียบง่ายในสายตาคนภายนอกแค่ไหนเพราะสักวันหนึ่งความจริงจะส่องสว่างเจิดจ้ากว่าโคมระย้าที่ปลอมที่สุดเสมอ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นนี้มาโดยตลอดหากคุณรู้สึกว่าการเดินทางของฉันสร้างแรงบันดาลใจหรือเคยพบเจอเรื่องราวแบบนี้มาก่อนฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างอย่าลืมกดไลค์แชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนที่ต้องการเตือนตัวเองถึงคุณค่าของตัวเองและแน่นอนกดติดตามเพื่อติดตามเรื่องราวอื่นๆเหมือนกับของฉันเชื่อฉันเธอยังมีเรื่องราวพลิกผันความทรยศและชัยชนะอีกมากมายรอคุณอยู่นี่ไม่ใช่แค่จุดจบของเรื่องราวของฉันเท่านั้นแต่มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของคุณด้วยเข้มแข็ง ไว้ซื่อสัตย์ไว้แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า